Round 2 Game 1 車を洗うล้างอัดฉีด
พี่เสกครับ
ครับ
พร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ใจรักที่มีต่อเสียงเพลง
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
พี่เสกครับ
ครับ
ผมดูจากลักษณะพี่เสกแล้วเนี่ย
ครับ
คงจะมีมอเตอร์ไซค์คงไม่มีรถเก๋งอย่างแน่ใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่เสกครับ แล้วเวลา
พี่เสกแกเป็นคนที่นุ่มมากเลยนะพี่เสกครับ
ครับผม
สภาพพี่ไหวไหมพี่
ไหวครับ
สมมุติว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์ของพี่เนี่ยเลอะน้ำมันเครื่องพี่เช็ดไหม
เช็ดครับ
แล้วถ้ามันเลอะน้ำมันเครื่องขนาดนี้ล่ะครับ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไร
นี่สาดแล้วเหรอ
สาดแล้ว
เหมือนเดิมเลย
นี่
ฮะ
คุณจะบอกพี่เสกสกปรกใช่ไหม
ก็ใส่ชุดดำมา พี่เสกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกเราจะทำให้พี่เสกเนี่ยสะอาดเหมือนเดิมโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับมีเสียงคึกขังขึ้นมาแล้วพร้อมไหม
พร้อมครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอร้องอย่าหยุดร้อง
จัดไป
จัดมา
ครับ
ขอมอบเวทีให้กับพี่เสกพร้อมกับเพลงพันทิพย์
คิลเลอร์คาราโอเกะสตาร์
วัยรุ่น ชวนเธอไปดูหนัง ว่าจะชวนเธอไปกินข้าว อยากจะคุยเรื่องของสองเรา เรื่องเก่าๆที่ยังค้างคา ก็เพราะว่าฉันในช่วงนี้ งานมันยุ่งเป็นบ้า เลยไม่ค่อยมีเวลา จะพาเธอออกไปเที่ยวเลยว่าจะพาเธอไปเดอะมอลล์ แล้วไปต่อกันที่เซ็นทรัล ไปเอ็มโพเรียมเราไปกันแค่มีเธอก็แค่ก็พอ แต่ไม่ไปพันทิป แต่ไม่ไปพันทิปแน่นอนอย่าไปเลยนะขอวอนก็ก่อนก็เคยพูดคุย เอาเย่ว่าจะไม่ไปพันทิป จะไม่ไปพันทิปแน่เว้ย ไม่อยากเจอคนที่เคยหักอกที่เปิดร้านอยู่ที่พันทิปจะไม่ไปพันทิปแน่นอนอย่าไปเลยนะขอวอนก็ก่อนก็เคยพูดคุยเอา ว่าจะไม่ไปพันทิป จะไม่ไปพัน แน่เลยไม่อยากเจอคนที่เคยหักอกที่เปิดร้านอยู่ที่พันทิ
เอาขอเสียงปรบมือให้น้องสุดสวยของเราโอ้โห นี่ เห็นไหม
พี่คิดครับทำไมพี่เสกสั่นเป็นลูกนกหิวน้ำเลย
โทษลืมพี่เสก เมื่อกี้นี่ตอนที่เริ่มต้นเรากำลังพูดถึงเรื่องมอไซค์โอ้โดนขัดเป็นมอไซค์ โอ้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่เสกครับ
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง